คิว แอนด์ เอ ถามจริงตอบตรงเรื่อง Moonworld นักลงทุนถามมาเยอะ วันนี้เราจะมาตอบให้ชัดแบบตรงไปตรงมาว่า Moonworld คืออะไร คำถามที่หนึ่ง รายได้จริงของระบบมาจากไหน
คำถามที่หนึ่ง รายได้จริงของระบบมาจากไหน คำตอบคือ รายได้ของ Moonworld มาจาก GameFi Moondoge จากฟีเจอร์ Marketplace Moon Lucky การมิ้นตัวละคร เอ็น เอฟ ที ระบบการรวมร่างด้วยการฟิวชั่น และค่าธรรมเนียมในระบบ ค่าแก๊สจากการทำธุรกรรมจริงทุกขั้นตอน ทั้งหมดเราสามารถตรวจสอบได้บน Smart Contract ที่เชื่อมต่อกับ Wallet จริง
คำถามที่สอง เหรียญ Mdoge มีมูลค่าจากอะไร
คำถามที่สอง เหรียญ Mdoge มีมูลค่าจากอะไร Mdoge สามารถขุดได้จาก เอ็น เอฟ ที และระบบการสร้างกิลด์เท่านั้น ทำให้มีกลไกการควบคุม supply ที่ดี และยังมีระบบการ burn มีการใช้งานในเกมจริง มี demand ที่แท้จริงเกิดขึ้นจากการมิ้นตัวละครและการให้อาหารซึ่งต้องใช้ Mdoge ยิ่งราคา Mdoge สูงขึ้น จะทำให้ยิ่งขุดได้น้อยลง เป็นการควบคุม supply ไม่ให้เฟ้อมากจนเกินไป
คำถามที่สาม Moonpump มีรายได้อย่างไร เพื่อมาจ่ายให้ผู้ถือหุ้น
Moonpump จ่ายผลตอบแทนจากรายได้ในธุรกิจของ Moonworld ซึ่งประกอบด้วย Moondoge Moonlucky และค่า tax ที่ทำการเทรด Mdoge ในกระดานเทรด Global เช่น Bitget และ PancakeSwap ซึ่งรายได้เหล่านี้จะเป็นค่าธรรมเนียมที่ถูกโอนเข้าสู่พูลกองกลางของ Moonpump ซึ่งนักลงทุนจะสามารถถอนโดยใช้วิธี Sharing Pool ซึ่งทุกคนจะถอนได้ในสัดส่วนที่เป็นธรรมจากกำไรจริงๆของระบบ
คำถามที่สี่ ถ้าเกมไม่ดังระบบจะอยู่รอดไหม
เกม Moondoge เริ่มจากกลุ่ม community ของ Moonpump ทำให้มีผู้เล่นเข้ามามิ้นตัวละครตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดตัว ทำให้ระบบมีรายได้ทันที ทั้งจากค่ามิ้นตัวละคร ค่าอาหาร ค่าแก๊สที่ทำธุรกรรมต่างๆ และกลุ่ม community เริ่มต้นนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการขยายฐานผู้เล่นออกไปจำนวนมาก เพราะทุกคนใน Moonpump ทุกๆคนเป็นเจ้าของร่วมกัน การร่วมมือร่วมใจนี้จะสามารถทำให้ธุรกิจของ Moonworld เติบโตได้อย่างรวดเร็วแน่นอน
คำถามที่ ห้า Smart Contract ตรวจสอบได้ไหม
Smart Contract ตรวจสอบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Smart Contract เปิดสาธารณะบน บี เอส ซี Scan และ Polygon Scan พร้อม Audit จาก Bitget สามารถดูรายการธุรกรรมและสัดส่วนจ่ายผลตอบแทนได้แบบโปร่งใส เรียลไทม์
คำถามที่ หก แผนขยายต่อไปคืออะไร
แผนขยายต่อไปสำหรับ Moonworld คือ เปิดตัว Global GameFi Moondoge เชื่อมต่อ Marketplace และ เอ็น เอฟ ที เข้าด้วยกัน และมีโปรเจกต์ที่จะออกมาเพิ่มเติมเพื่อสร้าง demand ให้กับเหรียญ Mdoge ต่อไป เช่น Moon Lucky การรวมร่าง การ พี วี พี โปรเจกต์ต่อไปในอนาคตมีอีกมากมาย อยากให้คุณติดตามกัน
คำถามที่ เจ็ด ถอนเงินได้ตลอดไหม
การถอนเงินจากเกม Moondoge คุณสามารถนำ Mdoge ที่ขุดมาได้ไปขายในตลาดเสรี เช่น PancakeSwap และ Bitget ได้ เจ็ด วันต่อสัปดาห์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ Moonpump สามารถถอนได้จากสัดส่วนของกำไรที่เกิดขึ้นของระบบ โดยใช้ระบบ Sharing Pool ซึ่งทุกคนจะสามารถถอนได้แน่นอนในสัดส่วนที่เป็นธรรม
คำถามที่ แปด จะมี list เหรียญบนตลาด Centralized Exchange หรือไม่
มี list แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นการเพิ่ม demand ให้กับเหรียญ Mdoge อีกทางหนึ่ง